ตอนที่ 1 นรกไม่ใช่นิยาย สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่หลายคนกลัว แต่แทบไม่มีใครเข้าใจจริงๆ หัวข้อคือ นรกไม่ใช่นิยาย หลายคนเมื่อได้ยินคำว่านรก จะนึกถึงเปลวไฟ มารถือหอก หรือเทพเจ้าลงโทษ แต่ในพระพุทธศาสนา นรกไม่ใช่สถานที่ที่ใครสร้างขึ้นมาเพื่อทรมานใคร และก็ไม่ใช่นิยายสยองขวัญอย่างที่หลายคนคิด คำว่านรก หรือนารกะ ในภาษาบาลี หมายถึงภาวะของจิตที่ตกอยู่ในความทุกข์อย่างรุนแรง จิตที่เต็มไปด้วยความโกรธ ความเกลียด ความหลอกลวง หรือการกระทำที่ผิดศีลธรรม ผลของการกระทำนั้นเอง คือตัวสร้างนรกให้เกิดขึ้นในใจของเรา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตน หมายความว่า ไม่มีใครลงโทษเราได้เท่ากับผลของกรรมที่เราสร้างเอง ในเดวดุตสุตตะ หรือพระสูตรว่าด้วยธรรมทูต พระองค์ตรัสว่ามีผู้เตือนเราอยู่เสมอ คือทุกข์ที่เกิดจากการกระทำของเราเอง เหมือนธรรมทูตที่มาเตือนให้รู้ว่า หากยังไม่สำรวมกาย วาจา ใจ ผลแห่งการกระทำนั้นจะกลายเป็นไฟแห่งนรกเผาใจเราเอง